อยากฝากอะไรถึงลุงตู่บ้างครับ
เออ อยากให้พักผ่อนครับผมพักผ่อนนอนอยู่บ้านดีกว่าครับผม
อยากได้เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็น่าจะมีหัวคิดทางการเมืองที่ก้าวไกลกว่า แล้วก็มีความสามารถมากกว่าค่ะ
อยากได้รุ่นใหม่ค่ะ
อ่า อ่าครับ
อยากได้ที่แบบว่าความคิดใหม่ ๆ ได้อะไรใหม่ ๆ ขึ้น ประเทศมันยังต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเอาความคิดเก่าๆมาไม่ได้หรอก
สำหรับหนูก็น่าจะรุ่นใหม่น่าจะตรงกับใครหลาย ๆ คนมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันยุคใหม่แล้ว คนที่เขาเกิดในยุคก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้อง มีความคิดที่มันพัฒนาขึ้นตามยุคสมัยอะค่ะ ก็น่าจะเรื่องกฎระเบียบการศึกษาด้วยค่ะ อยากให้มันชัดเจนกว่านี้แบบว่าไม่ใช่ออกมาว่า แล้วแต่โรงเรียนไหนจะจัดการขอให้แบบว่าชัดเจนมาเลยว่าทรงผมอิสระได้ แต่งตัวอิสระได้ไม่ใช่บอกว่า แล้วแต่โรงเรียนจะพิจารณา
อยากได้เป็นคนรุ่นใหม่ครับเพราะว่ารู้สึกว่าความคิดคนรุ่นใหม่น่าจะก้าวหน้ากว่าคนรุ่นเก่าอยากฝากเรื่องค่าแรงขั้นต่ำครับอยากให้ ช่วยพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษครับผมเรื่องกฎระเบียบโรงเรียน อยากให้แบบพัฒนาแบบว่าไม่ใช่ใช้หลักสูตรเดียวกันสอนทุกคนนะครับเพราะว่านักเรียนก็เหมือนต้นไม้นะครับเพราะว่าจะใช้ดินเดียวกันปลูกกันก็ไม่ได้ครับ
อืม
อยากให้พักผ่อนครับผมพักผ่อนนอนอยู่บ้านดีกว่าครับผม ให้คนใหม่เขาพัฒนาดีกว่าครับผม
อยากได้เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ
อืม ทำไมครับเพราะเพราะว่ายังไงครับ
เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็น่าจะมีหัวคิดทางการเมืองที่ก้าวไกลกว่า แล้วก็มีความสามารถมากกว่าค่ะ
แล้วคนรุ่นเก่าที่ผ่านมาเป็นเป็นยังไงครับเบื่อแล้วเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่เห็นความพัฒนาของประเทศค่ะ
ถ้าเกิดบิ๊กบิ๊กตู่หรือบิ๊กป้อมได้กลับมาเป็นนายกอีกอ่ะเราจะรู้สึกยังไง
ก็ก็ ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกพอใจมากค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับในเสียงข้างมากค่ะ
อยากได้ที่แบบว่าความคิดใหม่
อ๋อ
ๆ ได้อะไรใหม่ ๆ ขึ้น
แล้วแล้วแล้วรุ่นเก่าเป็นไรเราเรามีประสบการณ์แล้วเป็นเป็นรู้สึกยังไง
ประเทศมันยังต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเอาความคิดเก่าๆมาได้ไม่ได้หรอก
เออถ้าติดลบได้ก็ติดลบเลยรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าประเทศไม่ได้ไม่ได้ความพัฒนาขึ้นเลยครับรู้สึกว่าถอยหลังยิ่งกว่าเดิมเลยครับ
ให้สองแล้วกันค่ะ
โอ๊ยทำไมให้น้อยจังเลย
ถือว่าแจกตังค์บ่อยก็ได้ค่ะ
ให้ ทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าจะให้คะแนนคุณลุงคนนี้เท่าไหร่นะคะ
สำหรับเราไม่มีคะแนนให้เลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
สักคะแนนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ค่ะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ